นาวาเอก ตี๋ตอกลงเจ ผู้ได้รับภารกิจในครั้งนี้ จะนำทัพทุกคนเข้าไปตียังประตูของทางหมู่บ้านใต้ว่าทำภารกิจลักลอบฆ่าคนบ้านบ้านใต้อยู่ เย้ย
คนหรือทิชชู่โอ้โหหน้าอย่างยู่เลย
ราชาโปร ว่าไงพลทหาร ยินดีได้รู้จัก ข้า
เจ็บขา
ว่าว่าคือผู้พัน นาวิกโยธิน นาวาเอก ตี๋ตอกลงเก ผู้ได้รับภารกิจในครั้งนี้ จะนำทัพทุกคนเข้าไปตียังประตูของทางหมู่บ้านใต้ เพื่อไปนำเพื่อไปนำ
หมอครับ มาคนหนึ่งครับหมอ
เออ
เฮ้ยทำไม
ลืมกินยาเหรอ
คุณโชคคุณคุณเท่ไปแล้วนะ
เพื่อ เพื่อ เพื่อนำไป ยังภารกิจที่นำข้าวลักลอบขโมยข้าว ประมาณสิบห้าตัน
เออแดงไปไหม
กลับมายังหมู่บ้านเราเศร้าเปลี่ยน
น่าจะติดเชื้ออะไรเนี่ย
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยมีคนบุกมีคนโจมตีมีคนโจมตีหมู่บ้านเรามีคนโจมตีหมู่บ้านเรา
ยุ้ยเป็นอะไรอะ
โอเคโอเคโอเค
มีคนโจมตีหมู่บ้านเรามีคนโจมตีหมู่บ้านเราใคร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 ปลอมตัวใครปลอมตัวใครปลอมตัวมาจัดการมันทุกหน่วยโปรดทราบแจ้งคนที่วันทราบและเปลี่ยนคนไหนคนไหนคนไหน
ไปไปด่วนๆไปด่วนๆไปด่วน
คนนู้นคนนู้น
คนไหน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 มันโจมตีหมู่บ้านเรา
ใส่เสื้อใส่เสื้อไร้บันแล้วสีน้ำเงิน
โอเคโอเคยิงมัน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 โจมตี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 ระวังไฟด้วย
ยิงยิงใครมีปืนยิงให้ล้มก่อน
ระวังไฟด้วยระวังไฟด้วยระวังไฟด้วย ทุกหน่วยบุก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 
พอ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  มันซุ่มมันซุ่ม
ๆมาสู้มาสู้ไม่กลัวไม่กลัวจุกไม่กลัวกูมีอินฟราเรด
ผมมีโอมิฟาเลตเหมือนกัน ไปไหนล่ะ อ๋อขออนุญาตทำการขึ้นไปยังด้านพื้นที่ไฮกราวเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น ย้ำอีกครั้ง อ๋อตอนนี้ตอนนี้สถานการณ์ไม่เห็นอะไรเลยข้างบนพื้นที่มีป่ารกชื้น เด็กจะเต็มไปหมดทราบเพียง ดูเหมือนว่าทางศัตรูได้หายไปละ ขอใช้ พื้นที่กล้องอินฟราเรด ก็ทหารรับจ้างหรือจะอะไรหรือจะเอาอะไรกันทหารรับจ้างเขาเป็นทหารรับจ้างไม่ใช่ทหารแบบนาวิกโยธินอยู่ในกองทหารรับหน่วยรบพิเศษเอหน่วยซิลหน่วยนาวิกโยธินหน่วย sniper หน่วยนู่นหน่วยนี้นะอ้วนหน่วยตีเขาใจว่าหน่วยตีตอกลงจูหน่วยจู่โจมพิเศษทั้งน้ำบกอากาศเหนือใต้ออกตกบุกหมด หน่วยนี้ฝึกมาแล้วมากกว่าเจ็ดล้านปีฝึกมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เป็นไงอึ้งอะดิ <laughs> มันงง พี่มาทุกวันน้อง เดี๋ยวดูการกิ้งลงลอยตัวมาก่อน ศัตรูไปแล้วล่ะ ฮัลโหลเจอเบ้าเจอเบ้า เจอเบ้า เจอศัตรูเบ้า ฮัลโหล โอ้ย
เจอแล้ว
ไอ้โคทีโอวันซาลเปียตอนนี้โดนศัตรู จากบ้านใต้ทำการลอบสังหารอ่า
อาตี๋เนี่ย
ใช่ มีมีคนอุ้มมาแล้วมีคนเอาเสียงโอ้โดนบุกไอ้หมู่บ้านใต้มาเจ็ดคน
ตีหรือจะเอาไงเนี่ย แก้แค้นไหมเนี่ย
จะมาลุย
ไป
สนใจปะ
ไปดิไปดิไปดิ
แต่ต้องใส่หมวกก่อนแม่งเห็นหัวเขียวมันรู้เลยเป็นหัว
หมวกกันน็อก
อาตี๋จะบุกแล้วเหรออาตี๋
ใช่เดี๋ยวไปบุกครับเดี๋ยวไปลักรอบฆ่า
นี่ไงเขาจะไปถ่ายรูปอยู่นี่ไง
ใคร
ก็หมู่บ้านใต้เขาจะถ่ายรูปไม่ใช่เหรอใช่ป่าวะ
ตรงไหน
ก็ม่วงมันบอกว่าเจอกันหน้าน้ำพุถ่ายรูป
จำการแต่งตัวของตัวเองไว้ ใครนอกเหนือจากนี้ฆ่าก่อนค่อยถามทั้งหมด นี่คือกรณีบังคับฆ่าก่อนค่อยถามทั้งหมด
ประตูแล้ว
แค่นี้พอเหรอ
เอ้ยหรือมีน้ำกันเปล่านะ
รอบ
หรือไปคาบน้ำกันก่อนไหม
มันฮิวตลอดไม่ต้องขนาด
อ๋อเหรอโอเค
เขาบอกให้ทำพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันก็หาย
ก็หายก็หายสิ
เราไปหมู่บ้านใต้
เออ
พร้อมเดินทางเลยไป
เราเอามันก่อนตอนเนี้ย เราไม่เดิน
ตอนนี้เรามีแค่สามคนนะ
อืมอย่าไปกลัวสามก็แน่น ยิงน้อยๆดีไปยืนเนียนยืนเนียนปุ๊บยืนเนียนปุ๊บแทงเลย
โอเค
แทงทิ้งเลยแล้ววิ่งหนีเลย
โอเค
ตัวเปิดมาละ ไม่ใครก็ใคร บอกคำเดียวไม่ใครก็ใครลงไปนอนกองมากี่คน
โบไม่รู้เป็นไงเนาะอยู่ฝั่งนู้น
แทงเลยเจมาโบก็ต้องแทง เออ เราก็มาไล่ฆ่าเขาเออเขาก็รอเข้าออก ก็ไปมาฆ่าเราก่อนนะทำไงได้อ่ะ
เออปาระเบิดไฟด้วย
อืม
แอบพุ่มแอบพุ่มต้องมีคนเดินออกมา
เฮ้ยมีคนอุ้มกันมีคนอุ้มกันเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตรงไหน
นี่ไงข้างหน้า
นี่ไง
เอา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 
มียาไหมฮะโอ๊ย
โอ้เขายังไม่ฆ่ากัน
โอ้โหกูอยากเชื่อเลย
ตีนี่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 ฟาร์ม
เยอะเยอะเยอะฆ่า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  เออดูไปนั่งรถเขาแล้วดู
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาคนนึงเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นู่นไงนู่นไง
เออเอาอีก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 ไอ้อยู่ได้ตายเลยตายนี่ไงยานี่ไงนี่ไงยาเนี่ยยา
ผมติดเชื้อผมติดเชื้อ
เออเออไม่ต้องห่วงติดเชื้อเลย ไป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 หนีหนีพอแล้วพอแล้วกลับกลับกลับกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกลับกลับ กลับฆ่าได้เยอะแล้วฆ่าได้เยอะแล้วฆ่าได้เยอะสามตัวสามตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆไปกลับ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 พอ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 เชี่ย เชี่ยตลกว่ะตลกว่ะแบบผมติดเชื้อครับผมติดเชื้อ เรียกว่าส่งเขาเรียกส่งสารส่งสารถึงตัวพวกมัน เชื่อแม่งวิ่งมาวิ่งมาให้ต่อยเลยแบบรอบสังหารเลยแบบผมติดเชื้อผมติดเชื้อซัดเลย
ฟาร์มผีอยู่ฟาร์มผีอยู่พวกฟาร์มผี
เอ้ยมันฟาร์มผีอยู่
ฟาร์มผีเด็ดตัวแสบเฮ้ยมันมันตรงนี้แสดงว่าซ้ายก็มีดิไปทางซ้ายดิลองออกรั้วไปทางซ้ายดิดักดักพวกฟาร์มผีดิ
เออลืมปล้นเมื่อกี้
นั่นไงมันวิ่งเลยวิ่งไงตี
เอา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 เออนั่นไง
รอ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 เชื่อวิ่งอย่างนี้เขาก็รู้แล้วดิถาม
แม่งหนาม
ถามดิถามดิหมู่บ้านไหน ไม่ได้
โอ้ย
อย่างโหดอย่างโหดเชื่ออย่างโหด headshot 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 เชื่อไอติ๊ดมันโหดจังวะไอติ๊ดใครอะหมู่บ้านไหนไอติ๊ด
โอ๊ต
โอ๊ต
ตอนเราโอ๊ตเหรอ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
หมู่บ้านไหนอะ
โอ๊ตโอ๊ตอยู่เหนือไม่ใช่นะโอ๊ตอยู่เหนือ
หมู่บ้านไหนหมู่บ้านไหนเอาไปถามกันที่หมู่บ้านไหนเชื่ออยู่หมู่บ้านเราราคาทิ้งอีก
อยู่บ้านไหนเนี่ย
ฮัลโหลหมู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่เหนือไง
ไอ้จ๋อไอ้จ๋อไอ้ติ๊ด
ไปเกิดตรงนู้น
มีคนขับรถ
พี่เขียวพี่เขียวขับ
อ๋อแล้วลืมมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
มาตกแมปไปเกิดตรงนู้นอ่ะ
ว่าทำภารกิจลักลอบฆ่าคนบ้านบ้านใต้อยู่เย้ย
สวยเลย
เออแล้วก็วิ่งวิ่งแบบงงๆด้วยนะวิ่งมาแบบงงๆด้วยนะ
ไม่งงเห็นหัวแดงรู้แล้วสกอตติสเออปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วเรียบร้อย
ฟาดเข้าไป
ไอ้โอ้ไม่รู้ละไอ้
เมื่อกี้ยืนต่อแถวอยู่ข้างๆกัน
อุ้มตลอดไอ้จอดหน่อยง้างง้างสุดแขนเลยนะแกไอ้ติดอะง้างไม่กลัวไหลไหลสุดเลยอะฟาดเขาเต็มหัวเลย
ผมเข้ามามันเข้าไปอยู่ตรงตรงนู้นอะตรงหลอดแก้ว
คือล่วง
ไปไหนไปไหนกันสองคน
เออไปเอาตีสับซอมบี้อะมั้งใครเอ้ยนี่ใครอะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ใครอะเฮ้ยนี่ใครอะ
ไปเนี่ยบ้านไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะ
บ้านไหนอะ
เฮ้ยโอ้บ้านใต้
ว่าอยู่บ้านใต้
เฮ้ยมันไม่ใช่พวกเรามันไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเฮ้ยไอ้หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเฮ้ยตามตามตามมันวิ่งหนีแล้วเชี่ยแล้วปล่อยไปได้ไงอ่ะ
สักแผลบอสักแผลบอ
อ่าต้องแผลบอต้องแผลบอลงมาดิลงมาดิเวนเลี้ยวซ้ายแล้วเจ๊บอยเลี้ยวซ้ายแล้วผมไม่กลับหมู่บ้านแล้วอ่ะ
เนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยรถติด
อ่าเล่นลิ้นเฮ้ยกลับมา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 มีปืนมีปืนมีปืนกลับมากลับมากลับมาถอยมามันมีปืนมันมีปืนมันมีปืนมีปืนมันมีปืน
ถอนถอนถอน
ถอยกำลังถอยกำลังถอยกำลังฮัลโหลหนุ่มซิกฮัลโหลฮัลโหลไอ้หนุ่มซิก
ครับ
ฮัลโหล
เอา
มาแล้ว โอ้โหมาไม่ทันจะพาไปไปลักลอบไปรอบสังหารหมู่บ้านใต้มาสี่คน
จริงเหรอ
ใช่หน่วยสังหน่วยรอบสังหาร
ไปยังไม่ได้เหรอ
ไม่รอบสังหารแล้วเรียบร้อยแล้วแม่งหัวร้อนเลย
จริงเหรอ
ขับรถไล่ขับรถไล่ชนเลย
พรุ่งนี้พาโบเขาบอกว่าเขาบอกว่าจะมาขโมยหมูบ้านบ้านบ้านเหนือ
อ้าว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผม stream snipe เอาจริง
มาบังคับไฟนะ ต่อยเป็นพาโบมีมีบุญคุณมาหรือต้องฆ่านะ โอเคไหม
อันนี้ไปฆ่ามาแล้วเหรอ
ใช่ไปฆ่ามาแล้วสี่คน
ไปอีกได้ปะ
หัวร้อนเลย หมู่บ้านใต้ไอชบาขึ้นมา
ไปแก้วเหรอ
ไอเดี๋ยวจะไปเหรอไม่ไปด้วยหรอก
ความเส้นอยู่ไหน
ทำไมมีคนชุบไม่ไปด้วยหรอก
ไม่โอชุบได้โอมีโอมีไอ้นี่ไซลิงโอไปไอ้นี่ต่อยมาได้แล้วโอสามารถชุบได้แต่โอไม่ตายอ่ะ
เอาเหรออ่ะอาติเอาเอาเอาจริงๆว่ายังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
ยังไงอ่ะรู้ว่าเข้าใจตรงไหนครับ
ทุกตรงไอ้สักเกอร์
เวลศูนย์เปิดปิดประตูได้เวลหนึ่งอ่าเวลหนึ่งทำอะไรได้วะชุบคนได้ เวลสองซ่อมรถได้ เวลสามคอยคอยดูแลเหมือนเป็นตำรวจในเมืองในในบ้านนั้นๆเวลสี่คือประธานเท่านั้นแหละ ทำทุกอย่าง
อ่า ศัตรูของเราคือบ้านบ้านใต้เลยใช่ไหม
ฆ่าหมด แต่ถ้า
แล้วเราจะรู้ได้ไงเขาเป็นใต้อ่ะ
นี่มาแล้ว
เราต้องทำ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฆ่าก่อนค่อยถาม เราจะไม่เราจะไม่ถามก่อนใช้สนับไอ้หนุ่มซิกหยิบสนับมาปักฉลามไล่ฆ่าจะสนับ
เอาทำไม
สองหมัดสองหมัดตาย
เปิดเปิดไมค์วงกว้างแล้วนะ
แต่เรานะ <laughs> ไม่ได้ยินหรอกข้างหน้าซอมบี้ล้วนเลยหนุ่มซิกใจเย็นหนุ่มซิกใจเย็นไม่พูดกับบุรุษคนนี้จริงๆไม่ได้
ไปแล้ว
ไป cover ดิเดี๋ยวไป cover ชวาว่าขับรถก่อน ข้างหน้าเราข้างหน้าเราข้างหน้าเราเอาเลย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 เอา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  เอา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 
เขาบอกห้ามสน
เออต้องงั้นสิวะ มันต้องงั้นสิวะหมู่บ้านใต้แล้วไงอ่ะฝากฝากสารนี้เป็นถึงหมู่บ้านใต้ด้วยหมู่บ้านใต้แล้วไงอ่ะ แล้วไง
คนหรือทิชชู่โอ้โหหน้าอย่างยู่เลย
ราชาโปร มีเยอะกว่านี้เปล่าเฮ้ยไอ้ไปเรียกหนุ่มซิกกลับมาดินั่นหมู่บ้านเขาเชี่ยเข้าไปลึกขนาดนั้นเกินไป ลึกเกินไปเขาไปลึกเกินไป
เอาเหรอ
เรากลับหมู่บ้านกันดีกว่า
ต่อยซอมบี้ก่อนดิลึกต้องต่อยซอมบี้ก่อน เอาเชี่ยวติดเชื้อ
พูดแค่นี้ได้เล่น
โอ้ยยิ่งกว่าได้เล่นอีกโอ้ยช่วยด้วยหนุ่มซิก หนุ่มซิกช่วยด้วย
ตัวไม่เห็นตัวซอมบี้เห็นแต่เห็น
โอ้ยตายแล้ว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 ตายแล้วต่อยอีกบัดแล้วว้าว ตบทัน
เรื่องเนี้ยอาติรับจบ
เออโอ้ยยิ่งกว่ารับจบอีกมาดิ ไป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 มาไป เราฆ่าบ๊อบตัวไอ้ไอ้บ๊อบมันมาฆ่าอัวที่หมู่บ้านเหนือก่อนแล้วอัวฆ่ามันแล้วเรียบร้อยเราล้างแค้นเรียบร้อยแล้ว โอสัตว์ใจว่าต่อยบ๊อบได้อะ
เมื่อกี้
เขาเขาห้ามฆ่ากันเหรอ
ไม่เป็นไรมันจะมาฆ่าอัวเลย
อ้าว
โอเค พอละพอละเราเราเราพอละเราสร้างความบาดหมางเลยแล้วพอละ พอส่งสารไปส่งถึงอีธานละ หัวหน้าบ้านใต้